สวัสดีครับผมเล็กจาก Thaicar-accessories นะครับวันนี้ก็อยู่กับรถยนต์ Toyota Camry ปี 2015 นะครับลูกค้าจะมาปลดล็อกหน้าจอนะครับแล้วก็ติดตั้งชุด Car Wifi mirror นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรูปแบบของการติดตั้งของที่นี่ก่อนนะครับว่า ไม่มีการตัดต่อสาย 100% นะครับ หนึ่งนะครับก็นี่ก็จะเป็นชุดปลั๊กไฟนะครับที่เราเอาไฟ ACC กับไฟ ตรงนะครับไฟแบตเตอรี่มาใช้ คือเราไม่ได้ตัดต่อสายนะครับนี่ก็จะเป็นชุดเดิมของ ตัววิทยุนะครับนี่ก็จะเป็นอะแดปที่เราทำขึ้นมาใหม่นะครับมาใช้กับชุด ปลดล็อกตัวนี้นะฮะ นี่ก็ไม่ตัดต่อสายเหมือนกันนะครับคือไม่ตัดต่อสายก็ต้องไม่ตัดต่อสายจริงๆ 100% นะครับ นี่ก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์นะฮะที่เราจะลากไปเก็บไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันหลังจาก งานติดตั้งกันไป อีกทีหนึ่งนะครับแต่นี่ผมให้ดูในส่วนของการติดตั้งของจากทีมงานไทคาก่อนนะครับว่าไม่มีเลยนะครับการตัดต่อสายนี่ ไม่มีนะครับ โอเคครับผม
สู่หน้าจอวิทยุ
นี่นะครับเมื่อเราปลดล็อกกันไปเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่ก็จะเป็นการ
ด้วยการ ปลั๊ก Y-socket ชุดนี้นะครับผม
เล่น YouTube จากหน้าจอโทรศัพท์นะครับขึ้นไปแสดงผลบนหน้าจอวิทยุนะครับ
ระบบ control พวงมาลัยต่างๆใช้งานได้ตามปกตินะครับไม่มีผิดเพี้ยนนะฮะเปลี่ยนโหมดเปลี่ยน track เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ
นะครับ มาดูนะฮะตามคลิปกันเลยนะฮะ ระบบ control ใช้งานได้ตามปกตินี่จะเป็นคลิปผมเองนะเมื่อก่อนผมเคยใช้คลิปของ YouTube นะฮะแล้วก็
มาในส่วนของระบบสัญญาณ
มันก็จะโดนลิขสิทธิ์นะฮะก็เลยมาใช้เป็นคลิปของตัวเองดีกว่านะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติเหมือนเดิมนะครับ
ระบบ touch screen ก็ทำงานปกติ
กล้องมองหลังนะฮะกล้องมองหลังก็ทำงานตามปกตินะครับเห็นไหมครับ
รูปแบบการติดตั้งก็เป็นปลั๊ก
นี่นะครับ
Y-socket หมดเลยนะครับไม่มีการตัดนะครับ
ก็สามารถที่จะขับรถไปแล้วก็
ซึ่งระบบนำทาง นะครับมองเห็นกันเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟ
วิ่ง ดูได้นะฮะดู YouTube ได้อันนี้ก็เหมือนกันนะฮะแล้วก็มีเป็นตัวสวิตช์นะครับ
ตรงนี้นะครับด้าน
ไว้ให้ตรงนี้นะครับ นี่นะฮะ สำหรับ ที่เลือกที่จะดูนี่หรือว่าจะดูสื่อมัลติมีเดียนะครับ
สวิตช์ เอาไว้สวิตช์
ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจงานติดตั้งนะฮะก็สามารถที่จะเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้นะครับที่ www.thaicar-accessories.com นะครับ
มีไว้เพื่อ ปรับระบบเซ็นเซอร์นะครับที่ก็คือ speed sensor สว่าง
หรือว่าอีกช่องทางหนึ่งก็สามารถติดตามผลงานการติดตั้งทางเพจถูกใจไทคาช็อปนะครับ
ระบบนำทาง ระบบ ระบบนี้จะทำงาน
วันนี้ผมเล็กจาก Thaicar-accessories ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ